โอ้แต้มนี่อาจจะบ่สวยปานใดเด้อครับ แต้มนี่ เพราะว่า มันบ่มีหม่องเกี่ยวไหมครับนี่ได้เกี่ยวแค่ซ้ำนี่ครับเนี่ย สายไฟมันเกี่ยวบ่ได้ก็เลยได้แค่ซ้ำนี่ครับ อาจจะบ่ค่อยเห็นเท่าใดอาจจะเห็นตอนเหยียบอยู่ครับ เดี๋ยวลงมาเบิ่งก่อนครับ โอเคครับพอลงมาแล้วครับ เฉลยเมื่อกี้ครับ น่าจะตัวผู้เอาครับตัวเมียเขามาแต่ว่าบ่ยอมร่วมครับเมื่อกี้ อ่านี่ครับ ถือว่าบ่มีมงคลบ่มีหยังครับแต่ว่าก็ถือว่าโอเคครับงามครับตัวนี้ สอยข้อเม็ดใหญ่ครับ เม็ดใหญ่เลี้ยงอ่าน่าจะบ่มีคาร่มครับ เขามาคู่สองสามคำเหยียบเลยครับเมื่อกี้นะ อ่าฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับชื่นชอบเฉลยตัวใดก็ โทรมาหาผมได้ครับ สวัสดีครับ